สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดี ก็กลับมาเจอกับครูมะเช่นเดียวกันนะครับกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ในเรื่องของที่ครูมะจะสอนในวันนี้ก็จะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหา การลบนะจากประโยคสัญลักษณ์จากนะก็จะมีรูปภาพเป็นองค์ประกอบนะครับนะนี่เรามาดูกันเราดูรูปภาพก่อนนะครับนะ ในรูปของเราจะมีลูกบอลอยู่ ลูกบอลสีนะครับอยู่ประมาณกี่ลูกครับลองนับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมดกี่ลูกครับมีทั้งหมดอยู่ที่8ลูกครับ นะ แล้วก็ครูต้องการที่ จะอะไรครับ ครูต้องการที่จะเอาออก ลูกบอลที่มีรูปยิ้ม3ลูกไหนครับลูกบอลที่มีรูปยิ้ม3ลูก นี่ครับ1 2 3นะครับ แล้วคำถามต่อไปเขาบอกว่า ลูกบอลจะเหลืออยู่กี่ลูกถ้าเราเอาออกนะครับนะถ้าเราเอาออกลูกบอลยิ้ม3ลูกลูกบอลจะเหลือกี่ลูกนะครับนะอันนี้ นะครับ ครูเอาออกนี่ นะ เอาออกไปแล้ว3ลูกลูกบอลจะเหลือกี่ลูก ลูกบอลจะเหลือกี่ลูกครับลูกมานับดู1 2 3 4 5จะเหลือ5ลูกถูกไหม เราก็มาแสดง ประโยชน์สัญลักษณ์กันนะครับเราก็นำอะไรครับดูว่าจะเหลือ5ลูกจริงที่ครูพูดหรือเปล่านะครับนะ เรานำทั้งหมดก่อนทั้งหมดเท่าไหร่ครับลูกทั้งหมดอยู่ที่8ลูกใช่ไหม เปลี่ยนสีหน่อย สีน้ำเงินนะลูกนะ ลูกบอล ทั้งหมดอยู่ที่8ลูกใช่ไหมครูเอาออกเท่าไหร่ครับ3ลูกแสดงว่านี้คือ เวลาจะเหลือลดลงเอาออก คำว่าเอาออกคือทำให้จำนวนหนึ่งมีการลดลงนั่นก็คือการลบ นะครับนะ8ลบ3นะ นึกไม่ออกเราก็ดูที่รูปภาพเราเอาออกไป3จะเหลือกี่ลูกครับ1 2 3 4 5ส่วน เราเอาออกรูปอะไรครับที่มีลูกบอลที่มีรูปยิ้มใช่ไหม3ลูกก็จะเหลือ1 2 3 4 5คำตอบก็จะเป็น8ลบ3ก็จะเหลือ5 ยากไหมลูก ยากไหม ไม่ยากนะครับนะโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ครูมะเดี๋ยวจะให้แบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ ลองทำ นี่ครับ เดี๋ยวให้เกมเปิดหน้าที่ 99 นะครับ แล้วก็ 100 นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครูมะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ